เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้ครับต้อมแกะกล่องเราก็ จะมารีวิว box set วันพีซนะครับแต่ว่าจะเป็นของญี่ปุ่นต้นฉบับก่อนละกันจริงๆนี่เก็บไว้นานมากเลยนะครับตั้งแต่ตอนที่เขามีทำออกมาใหม่ๆตอนนู้นแล้วก็ตามซื้อเก็บแล้วก็พอมีการประกาศจะทำของเวอร์ชั่นไทยนี่คือแบบขนลุกแล้วก็ดีใจเลยว่าเดี๋ยวซื้อของไทยอย่างเดียวเลยดีกว่า ซึ่งล่าสุดนี้จากที่มีการเลื่อนมาหลายครั้งหลายครานะครับเนื่องจากว่าเขาต้องมีการทำกล่องให้มันได้มาตรฐานนะครับคือต้องสุดจริงนะครับเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่สุดก็เลยมีการเลื่อนมาเรื่อยๆแล้วก็ล่าสุดนี่คือ box set ของไทยเนี่ยได้ออกมาให้แฟนๆ One Piece ได้เชยชมกันแล้วนะครับยกเว้นผม ก็ไม่รู้ว่า <laughs> ทำไมยังเงียบอยู่นะที่ทั้งวันนี้หรือเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนก็ตามโซเชียลต่างๆนี่ก็เริ่มเห็นแล้วนะครับว่ามีคนได้ box set ของ One Piece แล้วก็คือเราได้หนังสือมาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่ตอนที่รีวิวตอนนู้นแล้วกล่องเนี่ยเขาจะตามส่งมาทีหลังแต่ว่าอันนี้เขาได้กันจะหมดประเทศแล้วแต่ผมยังไม่ได้ก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยว รีวิวเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นต้นฉบับก่อนละกันแล้วก็จะได้มาลุ้นอีกทีนะครับว่าของไทยจะทำได้สุดยอดแค่ไหนนะครับซึ่งสาเหตุที่เราเห็นกันเกลื่อนโซเชียลเลยในเรื่องของ box set One Piece นี่ก็ด้วยความที่อีตอนที่เขาเปิด pre ให้สั่งก็ดันไม่สั่งกันนะครับแล้วพอมันหมดหรือเขาปิด pre แล้วเนี่ย ก็มีคนเอาไปขายโก่งราคากันในกลุ่มหนังสือที่ผมเห็นล่าสุดคือราคาแม่งพุ่งไป 2,500 3,000 แล้วก็รับซื้อกันจ้าละหวั่นผมก็สงสัยว่ามันก็ห่างกันแค่ไม่กี่วันทำไมตอนนั้นแม่งไม่ซื้อกันว่าในราคาปกติเนี่ยหรือเขาชอบในการที่จะอุดหนุนพ่อค้า resale จริงๆอ่ะโอเค โอ้กาวจะลอก โอ้โหต้องเรียกว่าเมื่อกี้นะฮะขนาดกล่องพัสดุนี่คือใหญ่มากแล้วก็มีการกระแทกเป็นกระดาษหุ้มแล้วก็มี ฟองน้ำนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ อย่างของสยามอินเตอร์นี่ถ้าเป็นของเวอร์ชันไทยตอนนั้นแค่หนังสือนะครับหนังสือที่เป็นแบบหนังสือนะไม่ใช่บล็อกนะ ขนาดกล่องมันใหญ่กว่าหนังสือนิดเดียวเท่านั้นเองแล้วเขาหุ้มกันกระแทกมาเป็นหลายชั้นจนหมดม้วนเลยมั้งนะ ยังมีโซเชียลนี่คือบางส่วนนี่ไปด่าสำนักพิมพ์ว่าแพ็คมาห่วยแพ็คมาไม่ดีอย่าไปซื้อนะครับปล่อยให้ผมซื้อเองเพราะผมจะโกงราคาในราคาหลายพันอีกทีฮ่าฮ่าเข้าแผนนั้นก็แต่จะเป็นแบบนั้นว่ะดูแล้ว เพราะมันจะเป็นการ discredit กันในกลุ่มหนังสือการ์ตูนอ่ะอย่าไปหลงกลพวกนั้นนะฮะ อ่ะดูซิซึ่งอันนี้เนี่ยของไทยถูกกว่าเยอะนะครับอันนี้ราคา 2,174 บาท ส่วนของไทย box set เขา 1,500 เองไม่ใช่เหรอเอาจริงๆมันถูกกว่ายิวยิตสูคลายเส้นเล่ม18เล่มเดียวที่แถมปฏิทินด็อกแดกแล้วต้องไปจับฉลากแข่งบุญกันอีกนะแต่อันนี้คือใครจะ pre-order ใครจะซื้อก็ได้หมดก็แปลกตอนนั้นเขามีปัญหากันเยอะมากเลย แล้วพอตอนนี้ก็มาตามหากันให้ควักเลยในราคาที่แบบว่า โดนไปเจ็บกันละนาว ตอนนั้นคนบ่นกันนะแต่ตอนนี้คนรับซื้อกัน 3,000 up โอ้ยน่าเศร้า ช่วงบ่น <laughs> โอเคครับนี่นะครับ box set ของญี่ปุ่นต้นฉบับเป็นอย่างนี้นะครับ ในส่วนของตัวมังงะนี่ ในส่วนของรูปเล่มนะครับเหมือนเดิมเลยทั้งเนื้อกระดาษนะครับแล้วก็เนี่ยกระดาษปกนอกปกในอะไรดังนั้นเนี่ย ในส่วนของเนื้อกระดาษนะครับ วันพีซบ้านเราทำดีกว่า ส่วนเนี้ยมันคือเวอร์ชันมังงะปกติอยู่แล้วซึ่งถ้าเอาเวอร์ชันมังงะปกติมาเทียบกันยังไงญี่ปุ่นมันดีกว่าของไทย หลายเท่าตัวอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแต่ว่าถ้าในเวอร์ชันใหม่เนี่ย เวอร์ชันใหม่ของไทยเนี่ยเขาทำแบบยกระดับไงในด้านของ ตัวเนื้อกระดาษแล้วก็รวมไปถึงรูปเล่มนะครับดูดีกว่ากันแต่ว่าที่ผ่านมาจะมีดราม่าในเรื่องของการซีลใช่ไหมครับซีลกินปกอะไรงั้นไอ้ผมก็เพิ่งมาเห็นดราม่าทีหลังจากเรารีวิวไปแล้วก็ลองดูเฮ้ยของเรามันก็กินนี่หว่า ผมก็เลยแกะออกอ้าวแม่งก็ไม่มีอะไรนี่หว่า <laughs> ก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าน่าจะมีคนที่เขาแบบแกะออกมาแล้วมันเป็นรอยมั้งอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเขาก็มีรีบแบบว่าให้ส่งไปเคลมแล้วก็ เวอร์ชั่น ออกมาหลังจากนั้นเนี่ยคือเขาก็ทำแบบซีลแบบใหม่ที่หรูหราแบบหลายๆสำนักพิมพ์เขาทำกันเราก็น้อยเนื้อต่ำใจเหมือนกันมีเสียดายว่าแหมทำไมเขาไม่ทำแบบนั้นตั้งแต่แรกไปเลยเนาะเราก็จะได้เวอร์ชั่นแบบนั้นมาเชยชมบ้างอะมาดูที่ตัวกล่องกันหน่อยดีกว่า นี่นะครับ box set ขนาดกระทัดรัดนะครับตรงนี้เป็นกระดาษแบบด้านตรงนี้ก็แบบด้านนะเป็นพื้นผิวแบบด้าน ด้านในรอยต่ออะไรนี่ทำออกมาได้เนียบมากเลยนะเนียบ เนียบมากๆ เป็นคลื่นทะเลนะครับแบบ art นะครับมีการลงสีอะไรพวกนี้ก็ดูสวยดีครับดูศิลป์ดีต้องบอกงี้นี่ มีตาปั๊ม One Piece นะครับแต่ไม่ใช่แบบแวบๆนะเป็นแบบพิมพ์สีเฉยๆกระด้านตรงนี้นะครับเขียนว่า One Piece แล้วก็เอาตัวละครเรียกว่าเป็นเอาปก เรียกว่าเป็นเอาจากปกเล่มหนึ่งนะครับ เอาตัวละครมาวางกองรวมกันตรงนี้ ก็โอเคสวยดีนะครับพอบอกสวยดีปุ๊บค่ายที่เขาทำ box set แล้วไอ้สันขอบอะไรพวกนี้แม่งเป็นจากปกหนังสือแล้วเราบอกแม่งซ้ำซากนี่เขากำหมัดแล้วนะ <laughs> บอกว่าอ้าว ไหนทีนี้มึงบอกสวยวะ <laughs> ก็จริงๆก็อยากให้เขาทำเป็นแบบว่าวาดใหม่ไปเลยน่าจะดีกว่าไม่ใช่เอาจากปกมาใส่แต่นี้ก็คือเอาจากตัวละครมาใส่มันก็ดูแบบก็ดูออกแบบค่อนข้างโอเคนะครับไม่แย่เลยอะไรอย่างนี้ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับเป็นดีไซน์หนังสือซ้อนหนังสือนะครับ Episode of East Blue นะครับในส่วนนี้แล้วก็ตรงสันก็จะมีขึ้นซีนสำคัญสำคัญตรงส่วนนั้นนะฮะอย่างนี้เป็นแชงค์นะครับมอบหมวกให้ลูฟี่บอกว่าไหนๆนายก็กินผลเทพเจ้าไปแล้วนายจะต้องเทพโคตรโลกนี้ไม่มีใครสู้นายได้อยู่แล้วดังนั้นนายเอาหมวกไปใส่ซะแล้วพอนายกลายเป็นพระเจ้าเมื่อไหร่ก็เอาหมวกมาคืนฉันเจ๋งไหมล่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นลูฟี่นะครับวาดออกแบบธงโจรสลัดในทีแรกแล้วค่อยให้อุซปนะครับมาวาดให้มันดีๆทีหลัง ตอนนี้ก็จะเป็น ช่วงพีคของอาลองปาร์คนะครับก็คือตอนที่ นามินะครับร้องไห้แล้วก็ พูดความรู้สึกจากใจออกมาว่าลูฟี่ช่วยฉันด้วยนะครับแล้วลูฟี่เนี่ยก็เอาหมวกฟางสวมให้นามิแล้วบอกว่าของมันต้องช่วยอยู่แล้วตะโกนแหกปากแล้วก็วิ่งตรงแนวไปซัดอาลองนั่นเองอย่างมันส่วนนี้เป็น ปกเล่ม12นะครับ สวยมากครับผมเป็นการคัดเอาตัวละครมาครับมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็มีเปลี่ยนพื้นหลังอะไรอย่างนี้ดูดีมาก <laughs> เขินเลยบอกโอเคต่อไปนี้ถ้าผมเห็น box set ไหนที่เขาเอาผ้าปกมายัดใส่นี่ ผมจะโอเคกับมันนะฮะเพราะว่า <laughs> เขินเลยส่วนนี้ก็ทะเล East Blue นะครับที่เขียนอันนี้เป็นตัวหนังสือแบบ เฉยๆนะไม่ได้แวบๆนะเป็นการพิมพ์เฉยๆอันนี้ก็เหมือนกันมันไม่ได้แวบๆแต่เคยเห็นที่เขาเอามาโปรโมทเวอร์ชั่นของไทยเมื่อ นานมาแล้วที่เป็นตัวโชว์นั้นรู้สึกเหมือนเขาจะทำแวบๆใช่ไหมแต่ว่าตัวอักษรมันจะเป็นตัวอักษรจีนๆคนก็บ่นกันในขณะที่ต้นฉบับแม่งก็เป็นตัวอักษรแบบจีนๆเนี่ยมันคือตัวคันจิแล้วเป็นฟอนต์แบบสไตล์จีนเลยล่ะ เสียดายค่ายน่าจะโดนติฟรีไม่รู้ว่าเวอร์ชั่นใหม่เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ East Blue ลงละเอียดตรงนี้เป็นเรื่องย่อนะครับเรื่องย่อเป็นภาษาอังกฤษซึ่งอ่านรู้เรื่องมากนะครับด้วยความที่ฟอนต์กับพื้นหลังไม่เป็นอย่างนี้ <laughs> ตัวนี้เล่ม1ถึง12นะ episode 1แล้วก็ตรงนี้คือสัญลักษณ์ตราของโชเนนจัมป์นะครับโอเค ด้านกล่องนี่คือแหมจับแล้วรู้สึกสบายมือดีเหลือเกินนะส่วนนี้ทำออกมาเนี้ยบนะครับบล็อกทำออกมาเนี้ยบส่วนดีไซน์ก็โอเคนะครับผมไม่รู้สึกว่ามันแบบสุดยอดว้าวเจ๋งที่สุดนายเจ๋งที่สุดเลยอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเอ้ยถือว่าโอเคเลย ดังนั้นพอดูแล้วเนี่ยผมก็จะยิ่งรู้สึกตื่นเต้นนะครับแล้วก็รอวันที่ box set เขาจะตามส่งมาทีหลังสักทีว่าทำไมเขาได้กันหมดประเทศแล้วทำไมมีกูไม่ได้อยู่คนเดียววะเดี๋ยวผมต้องลองตามของดูซะแล้วแฮะเผื่อเขาลืมแล้วป่ะเนี่ยดังนั้นสำหรับในวันนี้นะครับก็ขอจบการรีวิว box set One Piece นะครับเวอร์ชันญี่ปุ่นต้นฉบับไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่นั่งชมจนจบนะครับแล้วไว้เดี๋ยวเราได้ box set ของไทยเมื่อไหร่เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนะครับอาจจะมีการเปรียบเทียบกัน ซึ่ง ที่เรามาเทียบกันบ่อยๆนี่เพราะว่าเรารู้สึก proud มากๆนะครับเพราะว่าหลังๆเราจะเห็นว่าคุณภาพของเวอร์ชันไทยเรานี้ไม่น้อยหน้าเลยแล้วก็ในหลายๆเรียกว่าอย่างของสำนักพิมพ์บางสำนักพิมพ์เนี่ยเขาก็ทำรูปเล่มทำ box set ออกมาดีมากจนต่างชาติอิจฉาเลยอย่างเช่นโจโจ้ภาค7นั่นหนึ่งแล้วอะไรอย่างนี้นะครับเรารู้สึกว่า สนุกดีครับเวลารีวิวอะไรพวกนี้นะครับก็วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีทุกคนนะครับ